ถ้าเลือกได้ ฉันก็อยากจะอาสาหายตัวไปจากที่นี่เหมือนกัน
ทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะคะ
พูดไปเจ้านายแบบพวกคุณไม่มีวันเข้าใจหรอกครับ ว่าคนจนแบบพวกเรา มันต้องอดทนมากแค่ไหน แค่ได้กลับไปกอดเมียที่ป่วย กับลูกที่กำลังจะเกิด
ฉันอาจจะไม่เข้าใจความทุกข์ของพวกคุณ แต่ถ้าฉันรู้ ฉันจะไม่มีวันปล่อยให้พวกคุณมาทนลำบากแบบนี้เด็ดขาด บอกฉันมาเถอะค่ะ
คือ พวกเรากำลังจะกลับบ้านช่วงสงกรานต์นะคะ
เดี๋ยวจะไม่ทันรถ
ถ้ายังทำงานไม่เสร็จก็ไม่ต้องกลับบ้านนอก
แต่ว่า พวกเราทำงานเสร็จแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ทำงานตรงนั้นเสร็จ ก็ไปทำที่อื่นต่อสิ อย่ารอแต่คำสั่ง หัดใช้สมองคิดเองซะบ้าง
ผู้จัดการครับ แต่ถ้าช้ากว่านี้ พวกเราจะไม่ทันรถนะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ตั๋วรถก็เต็มหมดแล้ว จะว่างอีกทีก็หลังสงกรานต์เลยนะคะ
ใช่ครับ นานๆที พวกเราก็อยากจะกลับไปเยี่ยมพ่อกับแม่ครับ
เป็นความผิดของพวกแกเองไม่ใช่เหรอ ที่อยากดิ้นรนเข้ามาทำงานในเมือง ถ้าทำงานแค่นี้แล้วมาบ่นเหนื่อย ก็กลับบ้านนอกไปสิ ไปหาปูหาปลา สบายกว่าตั้งเยอะ หรือว่า อยากจะให้ฉันไปบอกท่านประธานให้ไหม จะได้กลับบ้านฟรีๆไม่ต้องเสียค่ารถ
ไม่ครับ เดี๋ยว พวกเราจะทำต่อให้เสร็จครับ
ดี ถ้าใครตั้งใจทำงาน และทำงานเสร็จไว บางที ฉันอาจจะใจดี ให้กลับบ้านก่อนก็ได้นะ
เอาไงดีล่ะเติ้ล เมียนายใกล้คลอดลูกแล้วไม่ใช่หรอ งั้นเอาแบบนี้ เดี๋ยวฉันไปคุยกับผู้จัดการให้
ไม่เป็นไรหยง ฉันไม่อยากมีปัญหา
เอางั้นเหรอเติ้ล ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราช่วยกันทำงานแป๊บเดียวก็เสร็จ ไป
ครับแม่
เติ้นลูก ตอนนี้เมียลูกอาการบ่ค่อยดีเด้อ
แม่ แล้วตอนนี้เพิ่นเป็นจั่งใดแหน่
ตอนนี้เมียลูกกินข้าวบ่ได้มาสองมื้อแล้ว หมอก็เลยให้เพิ่นเข้าน้ำเกลือ
แม่ แม่บ่ต้องเป็นห่วงเด้อ เติ้นฝากแม่เบิ่งอาการนำ เดี๋ยวมื้อนี้เติ้นสิฟ้าวเมือ หยง เรารีบไปทำงานกันเถอะ ผมแค่อยากกลับไปให้กำลังใจเมีย ก่อนที่เธอจะคลอด ตอนนี้อาการเมียผมก็ไม่ค่อยดีด้วย มันผิดมากเหรอครับ ที่ผมอยากเป็นพ่อที่ดี อยากเป็นสามีที่ดี
ไม่เป็นไรนะเติ้ล เรากลับไปทำงานกันเถอะ จะได้รีบกลับบ้าน
ฉันเข้าใจพวกคุณแล้วล่ะค่ะ พวกคุณหยุดงานไปเก็บกระเป๋ารอนะคะ เดี๋ยวเรื่องนี้ฉันจัดการเอง คุณเป้คะ คุณมาพบฉันที่ไซต์งานหน่อยค่ะ ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณ
คุณแพมจะมาที่ไซต์งาน ทำไมถึงไม่บอกฉันก่อนล่ะคะ พวกแกยังทำอะไรอยู่ ไปทำงานที่อื่นก่อนสิ
ไม่ต้อง ฉันก็เพิ่งรู้นะคะ ว่ามีคนใช้ตำแหน่งบังคับให้ลูกน้องทำงาน ทั้งที่พวกเขามีความจำเป็นที่จะต้องกลับบ้าน ฉันก็อุตส่าห์เตรียมเงินค่าโอทีมาจ่ายให้กับพวกเขา แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีค่าโอที
เออฉันกำลังจะบอกอยู่พอดีค่ะ ฉันกำลังจะบอกพวกเขา แต่ว่าฉันยังไม่ได้บอกค่ะ
ไม่จริงครับ ผู้จัดการไม่เคยพูดถึงเรื่องโอทีเลยสักคำ มีแต่สั่งให้พวกเราทำต่อ แถมยังโยนกระเป๋าพวกเราทิ้ง เหมือนกับว่าพวกเราไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะกลับบ้าน
ใช่ค่ะ
คุณแพมคะ ฉันกำลังจะบอกจริงๆนะคะ
กำลังจะบอกงั้นเหรอคะ คุณมีเวลาทั้งวัน ทำไมคุณถึงไม่พูด หรือจริงๆแล้ว คุณตั้งใจจะเก็บเรื่องนี้ไว้แค่คนเดียว แล้วเก็บเงินโอทีเข้ากระเป๋าของตัวเอง ถ้าคุณไม่ได้ตั้งใจ คุณก็ไปเอาใบรายชื่อคนที่ทำโอที ใบแจ้งเวลา และใบแจ้งยอดทั้งหมดมาให้ฉันค่ะ
คือว่า ฉันยังไม่ได้จัดเรียงค่ะ เอกสารทุกอย่างอยู่บนโต๊ะทำงาน ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันรีบไปเอามาให้นะคะ
แปลว่าคุณไม่มี คุณไม่มีหลักฐานว่างานที่ให้พวกเขาทำ เขาจะได้ค่าตอบแทนจริงๆ ถ้าวันนี้ฉันไม่มาเห็นกับตา พวกเขาจะได้กลับบ้านไหมคะ
คุณแพมคะ มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คือว่าฉันไม่ได้มีเจตนาที่จะทำแบบนั้นจริงๆค่ะ เรื่องทั้งหมดมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดค่ะ
เข้าใจผิดงั้นเหรอคะ เข้าใจผิด จนพวกเขาต้องทนทำงานทั้งน้ำตา ทั้งที่ภรรยาของเขานอนให้น้ำเกลือรอคลอดอยู่แบบนั้นน่ะเหรอคะ จำไว้นะคะคุณเป้ การที่ใครสักคนต้องการกลับบ้าน มันไม่ใช่ว่าเขาขี้เกียจหรือว่าไม่ทนงาน แต่มันเป็นเพราะว่าเรา ไม่มีวันรู้เลยว่าคนที่เรารักจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหน บางที การได้อยู่ข้างกัน ได้จับมือกันอีกสักครั้ง มันก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ได้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันขอสั่งพักงานคุณ จนกว่าผลตรวจสอบบัญชีจะเสร็จ และถ้าผลตรวจสอบออกมาว่าคุณเป็นคนเอาเงินของคนงานไป คุณจะไม่มีวันได้กลับมาทำงานที่ไซต์งานนี้อีก ส่วนพวกคุณสองคนเตรียมตัวกลับบ้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวฉันจะไปส่งพวกคุณสองคนถึงบ้านเอง แล้วก็เงินค่าโอที ฉันจะจ่ายให้พวกคุณย้อนหลังครบทุกบาททุกสตางค์ค่ะ